สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นักบอลโรงเรียนนั่งคอตก โจรขโมยรองเท้าสตั๊ดยกทีมก่อนแข่งนัดสำคัญ มีรายงานข่าวโค้ชทีมฟุตบอลโรงเรียนคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ โพสต์ด้วยความเดือดดาลลงบนเฟซบุ๊กหลังมีโจรใจหยาบขโมยรองเท้าสตั๊ดยกทีมทำเด็กๆไม่ได้ลงแข่งขันนัดสำคัญในระดับจังหวัด เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา ทีมโรงเรียนคอนสวรรค์ต้องลงแข่งขันฟุตบอลกีฬานักเรียนมัธยมจังหวัดชัยภูมิ ฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีรอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดชัยภูมิ แต่ทว่าก่อนลงแข่งกลับพบว่ารองเท้าสตั๊ดถูกขโมยไปทั้งทีม ซึ่งมีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพบุคคลต้องสงสัยเอาไว้ได้ โดยผู้ฝึกสอนทีมได้โพสต์ว่านักฟุตบอลไม่มีสตั๊ดก็เหมือนออกรบโดยไม่มีอาวุธ อยากสู้แต่เราไม่ได้สู้ ขอโทษที่พาทุกคนไปไม่ถึงที่หวังไว้ มันไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย ไม่ว่ากับโรงเรียนไหนก็ตาม มันไม่ควรเกิดขึ้น เสียโอกาส เสียดาย เสียใจ เสียใจมาก ขอโทษเด็กๆด้วยวันนี้มันไม่ใช่วันของพวกเรา แฮชแท็กโจรใจหมาตัดอนาคตเด็กน้อย แฮชแท็กขอให้ตามจับคนร้ายให้ได้ แฮชแท็กเซฟฟุตบอลคอนสวรรค์ 18 ปี ทั้งนี้ได้มีการเผยแพร่ภาพรถเก๋งต้องสงสัยว่าเป็นหัวขโมย ซึ่งมีทะเบียนชัดเจนคาดว่าคงตามจับกุมตัวได้ในอีกไม่นาน ชาวเน็ตเข้ามาร่วมให้กำลังใจทีมฟุตบอล ว่าอย่ายอมแพ้และขอให้มีโอกาสกลับมาคว้าชัยอีก อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ด้วยอีกแรงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ